สวัสดีค่ะ
เป็นบ้า ยามมื้อแลง
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ยามกลางเว็นชวนกันว่าติ่ง
พุ้นน่ะ
ยามมื้อแลงจั่งมา
หัวอีกแล้ว
ยามมื้อแลงจั่งมา พาไปเบิ่งเห็ดว่าซั่นว่าเห็ดเฒ่าป่าพี่น้องค่ะ
ได้เห็ดอีกแล้ว
ปีกายนี้พวกเขาได้มาส่วนเป็นกอ เขาได้กอเดียวเนาะ ปีนี้มีสองกอนะคะ มาจ้า มาเก็บกันเลยพี่น้องค่ะ
น้อยๆ นี่
พี่น้อง
เฒ่า
ถือว่าสิมีอันเวลาได้มาเก็บ ก็บ่คันได้ถือว่าเฒ่ามาทางบ้าน
บ่ ต้นนี่ค่ะ มันล้ม ปีกายนี่สองคนข่อยทั่งเอาบ่หมด
ปีกายนี่มาทั่งเอาว่าซั่น มาต่อยเอาว่าซั่น นี่ดอก บ่ทันได้ถือว่าเฒ่าเด้อ มันทางดอกใหญ่แฮงต้นนี่
เฮ็ดยามนี้เนาะ ไป เฮาไปต่อ
ไปต่อ ไปเบิ่งต้นไม้
นางรมเฮาก็เอาลักออก เบิ่งแน่ ได้มาจนนกเขี่ยลงละ
จนเฒ่า เบิ่งแน่ต้นที่เฮามาเอางามๆ ปีกายนี่ น้อยๆ งามๆ ปีกายนี่จนเฒ่าแล้วพี่น้อง
เอาไว้หั่นล่ะ ปีนี้เฮาบ่ได้เก็บพี่น้อง
พอดีหนึ่งเนาะเธอนะ เอากระต่าหนี <laughs> อย่ามาทางพี่
บ่ เอาไปพุ้น เจ้าจะ
มันบังก่อย
บังเจ้าบ่
เออ
เอามาพี่จ้ะ
เออ นั่น พอดีตัว
โอ้
พอดีงาม เอา นั่นคือกัน ได้ละ พอดีละ ตั้งพอดีอยู่ วานสิได้อันพาไปเก็บอยู่ในโรงเก็บเห็ด มันบ่แม่นตัวนี้ มันยังมีแต่ต่อให้เก็บอยู่ แสดงว่าต่อนอนเฮานั่น ต้องไปดู ซอกนะ
แบบไม่ได้นัดหมายเลยนี่ จิ้มคักจิ้มเนี่ย โอ้
พอละ
เนาะ
ไปข้ามไปทางพุ้น ข้ามไป นี่ละ อันนั้น ข้ามได้บ่ หรือสิ เออ ข้ามนี่ละ กันว่าย่างอ้อม เอา
ไกด์บอก
ข่อยสิได้อัน ภาพเบื้องหลังเด้อ
ขอโทษนะคะ อย่าเบิ่งก้นกันนะคะ หาพี่บาดบ่ยาก เอาไว้ขึ้นก็ได้ดอก ฮะ คุณ ยากแท้ เอาละได้
เอาเลยค่ะ
มา พอดีหนึ่งเด้อ ขอโทษเด้อค่ะ คุณน่ะ โอ้ คุณน่ะ
งาม พอดีหนึ่งกับเฮา พอดีคือตอนเฮาปีน ต่อยเอาเลย
ปีนี้เฮาโชคดี บ่ต้องปีนนี่
ต้นปีน <laughs> เฒ่าแล้ว
มื้อหนึ่งจ้ำแจ่ว
โอ้ย มีดก็บ่เอามาเนาะ
มันเลย เอาย่างสัมผัส สัมผัสด้วยมือ คำบ่ได้คิดว่าสิพาเดียว
มาเบิ่งซื่อๆ เนาะๆ
มาเบิ่งซื่อ
ก็คือตอนมันสิมี
นี่ หอมหอมตัว โอ้ เป็นหลืบอยู่ยา
ก็ยังว่า
งามๆ เก็บบาดใดก็สะออนบาดนั้น โอ้ย ขอโทษ มันบ่ เด้อ ข้อยสิหักให้มันเป็นซอเด้อ อีเด้อ เบิ่งทางหลังนี่
ฝนตกคัก มันบ่แม่นหยังเด้
งัด
ฝนตกคักมันก็เลยนี่
โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ หน้าเจี๊ยะบ่จ้า
ใหม่ๆ นึ่งใส่รสดีนะ
เอ้ย เป็นตาแซ่บคือข่อยนี่ละ
สิได้กินก้อนเมียอยู่ดอก
นึ่งจ้ำแจ่วเนาะ
จ้ำแจ่วพริกดิบ
เออ กินแต่เห็ดนี่ละนี่ โอ้ พุ้นน่ะ หมาน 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 เฮานี่ เออ เดี๋ยวเด้อ จังเบิ่งเด้อ ในหลืบนี่ เอา
โอ้ย เป็นสั้น เป็นสั้น
นี่
แต่ว่าเต็มขอนพาบินนะ
อันนี้ก็ปานว่าบินอยู่ได้ยายนี่
มันมี
ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วได้นี่ นี่
ขอนที่พวกเขาอะนะ ไปเก็บที่มันพาบินน่ะ ข้อยคิดว่าก็สิเต็มขอนอยู่เด้อข้อยว่า
เอา
เกี้ยง
เอาไว้ผู้อื่นแน่ เผื่อเพิ่นอยาก เอาดอกนี่เอา เอาพร้อม
สีสวยงามมาก
ไป ไป ไปพุ้นเฮา ไปพุ้นขอนนั้นบัดนี้เฮา อันซ้อทั้งเทิงค่ะ คือสิบ่ทันได้เก็บดอกเด้อค่ะ ที่เห็นทั้งเทิงค่ะ เพราะว่าก็หาเป็น
โอ้ย มันก็จะเป็นตุ๊ปุ
เออ ก็หาเป็นอัน พุ้นน่ะ เบิ่งเอาเด้อ สองซ้อค่ะ เอาไว้ให้ผู้เพิ่นอยู่เก็บซะ เพราะว่าเฮา ยายตากับยายบุตรนี่บ่ได้อยู่เก็บ เนี่ย นางรมเด้อนี่ นี่ พุ้นน่ะ ดำคือหลือนี่ เบิ่งแน่ นี่ นางรมน้อยนี่
โอ้
อันแบบนี้แหละ
โอ้ย อยู่ในซอกนี่เป็นจีม เป็นจีม
เป็นจีมอยู่นี่ บ่แม่นหยังเด้อ มีแต่นางรมเด้อ บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ อ้าว หายสงสัยเด้อค่ะ บัดนี้ ว่าเป็นหยังคือว่านอนบ่หลับ <laughs> สมัยตะกี้ เอา
เก็บเลยค่ะ
ส่วนให้เพิ่นเบิ่งดู อาการ มันสิบ่ได้อัน เพราะว่าสิเอาออกมาเป็นเหง้าเลย
แม่น
สิบ่ได้อันเก็บเหิงดอกเหง้าเดียวนี่ นางรมนี่
พอได้เก็บให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าได้เก็บก้อนสิเมีย
อันนี้เอาไว้ซะ มันน้อย
หมายซาดแล้ว เดี๋ยวจะเอาใบไม้ทับไว้
มา ขอจักแน่
แม่น ขอจักแน่พะนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ สิได้
โอ้ เลื่อนมาพอโตละ
บ่แล้ว บ่เลื่อน
แล้วเหรอ
เออ เสร็จแล้วค่ะ
ใส่กะต่าแล้วนะคะ
ใส่กะต่าค่ะ กะต่าน้อยคอยลักอีกแล้ว
คอยลักเด้อค่ะ คอยเห็ด <laughs> มาโง่นนี้บาดนี้เฮา เอาคือเก่าเนาะยาย
แม่น
ยายต้นอยู่โรงเรียนก็สิออก
ไปเบิ่งมื้ออื่น <laughs> พี่น้อง ชวนกันไว้แต่มื้อวาน ตื่นขึ้นมายายลมไหล ฝนก็สิตกว่าซั่น เซาระงับ บ่าย 3 จั่งขึ้นสวนข่อย
ทำใจบ่ได้ ดีโง่นนี่
งามคือคนเก็บเลยพี่น้องค่ะ
กับคนถ่าย อวบๆ คือคนถ่าย น่ากิน
เออ คักหลาย อวบคือคนถ่ายว่าซั่นว่า
เอ้า น่ากินเนาะ อวบน่ากินเนาะ เขาเอิ้นอวบน่ากิน แม่นบ่
เออ แบบนี้ถืกตาฝรั่งแม่นบ่
แม่น นี่ หม่องเดียวกัน หม่องเก่าเลย
หม่องเก่า ที่เดิมที่เก่า
โอ้ยเนาะ
เป็นหยัง คืองัดบ่ออก ฮากมันเลิก
แม่น เอาทีละดอกเอา
ถมไว้
เบิ่งแน่นี่ ยังอีกเป็นซอเป็นโงนนี่
ถมไว้เลย
เอา ขอบคุณเด้อค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ คุณเฮ็ดค่ะ
โอ้ย เต็มตาพี่น้องค่ะ เต็มกะต่าได้หนึ่งบักใหญ่หนึ่งปุ้นเด้อ ไป นี่เฮาขี่ลงไปเบิ่งต่อนั่นเลย
คลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วค่ะ กับกะต่านี้
ย่างเบิ่งแล้วมันบ่มีอีกเนาะ
เออ เดี๋ยวสิพาไปป่าใหม่ ขอนใหม่นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกระดิ่ง และการติดตามข่อยสองคนนำเด้อค่ะ สู้ๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย